สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน พี่น้องครับมีคนเคยบอกพี่น้องบ้างไหมครับว่าเวลาที่เราทำผิดพลาดไปเนี่ยพระเจ้าทรงละทิ้งเราเราก็ไม่สนใจเราอีกเลย อันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ เราจะมาพบความจริงด้วยกันในตอนนี้ว่าแม้ว่าเวลาที่เราทำผิดพลาด หรือว่าหลงลืมไปเนี่ยพระเจ้าก็ยังทรงทำงานของพระองค์อยู่ เราดูด้วยกันในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองด้วยกันครับ
หนึ่งซามูเอลบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสิบสอง
เมื่อพวกฟิลิสเตียยึดหีบของพระเจ้าไปนั้น พวกเขานำไปจากเอเบนเอเซอร์ถึงเมืองอัชโดดและพวกฟิลิสเตียก็นำหีบของพระเจ้าเข้าไปไว้ในโบสถ์ของพระดาโกนและวางไว้ข้างพระดาโกน และเมื่อชาวอัชโดดตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้นดูเถิดพระดาโกนได้ล้มหน้าคว่ำมาอย่างพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์พวกเขาจึงยกพระดาโกนขึ้นตั้งไว้ในที่เดิมแต่เมื่อพวกเขาตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้นดูสิพระดาโกนก็ล้มหน้าคว่ำมายังพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์เศียรของพระดาโกนและมือทั้งสองก็หักออกอยู่ที่ธรณีประตูเหลืออยู่แต่ลำตัวพระดาโกน เพราะฉะนั้นพวกปุโรหิตของพระดาโกนและทุกคนที่เข้าไปในโบสถ์ของพระดาโกนจึงไม่เหยียบธรณีประตูโบสถ์พระดาโกนที่เมืองอัชโดดจนถึงทุกวันนี้พระหัตถ์ของพระยาเวห์อยู่เหนือประชาชนอัชโดดอย่างหนักพระองค์ทรงทำให้พวกเขาคร้ามกลัวและทรงเฆี่ยนพวกเขาด้วยฝีทั้งที่เมืองอัชโดดและเขตชายแดนของเมืองนั้นและเมื่อชาวเมืองอัชโดดเห็นอย่างนั้น พวกเขากล่าวว่าอย่าให้หีบของพระเจ้าของอิสราเอลอยู่กับเราเลยเพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือเรา และเหนือพระดาโกนพระของเราอย่างหนักพวกเขาจึงใช้คนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งสิ้นของฟิลิสเตียและกล่าวว่าเราจะทำอย่างไรดีกับหีบของพระเจ้าของอิสราเอลพวกเขาตอบว่าให้เรานำหีบของพระเจ้าของอิสราเอลย้ายไปที่เมืองกัตเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไปแต่เมื่อพวกเขาย้ายหีบไปเมืองนั้นแล้วพระหัตถ์ของพระยาเวห์ก็ต่อสู้เมืองนั้นทำให้เกิดความวุ่นวายยิ่งใหญ่นักและทรงเฆี่ยนชาวเมืองนั้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่คือให้เกิดฝีขึ้นที่ตัวพวกเขาพวกเขาจึงส่งหีบของพระเจ้าไปยังเมืองเอโครนและต่อมาเมื่อหีบของพระเจ้ามาถึงเมืองเอโครน ชาวเมืองเอโครนร้องว่าพวกเขาย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาให้เราเพื่อจะฆ่าเราและประชาชนของเราเสียพวกเขาจึงส่งคนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งหมดของพวกฟิลิสเตียและกล่าวว่าจงส่งหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไปเสียให้หีบนั้นกลับไปยังที่เดิมเพื่อหีบนั้นจะไม่ได้ฆ่าเราหรือประชาชนของเราเสียเพราะว่ามีความวุ่นวายกลัวตายอยู่ทั้งเมืองพระหัตถ์ของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นอย่างหนักยิ่งนักชาวเมืองที่ไม่ตายก็เป็นฝีและเสียงร้องขอความช่วยเหลือของชาวเมืองนั้นก็ขึ้นไปอย่างฟ้าสวรรค์
ครับพี่น้องครับถ้าทำหนึ่งซามูเอลบทที่ห้านี่ก็เป็นตอนต่อจาก บทที่สี่ที่เราพบว่าอิสราเอลเนี่ยก็พ่ายแพ้สงครามแก่ฟิลิสเตียใช่ไหมครับเนื่องจาก มีผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ไม่ได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าแล้วก็วิถีชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะออกห่างจากพระเจ้าไปนับถือพระอย่างอื่นแล้วก็ทอดทิ้งหนทางแห่งพระประสงค์ของพระเจ้า เราจึงพบว่าพระเจ้าทรงใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะตีสอนชีวิตของคนอิสราเอลนะครับก็เข้าสู่บทที่ห้าของเราพบว่าในเวลานี้เนี่ย คนฟิลิสเตียถึงขั้น ที่เรียกว่ายึด หีบพันธสัญญาของพระเจ้า นั่นหมายถึงโอ้โหนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าที่มีต่อคนอิสราเอลถ้าปราศจากหีบพันธสัญญาแล้วเนี่ยคนอิสราเอลก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีพระเจ้าแล้ว ถึงแม้ว่าความเป็นจริงเรารู้กันอยู่ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาไม่ได้อยู่ที่หีบพันธสัญญานั้นแต่อย่างกันนั้นก็ตามหีบพันธสัญญาเนี่ยเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนของพระเจ้าเพราะว่าคนที่นับถือพระอื่นเนี่ยจะไม่มีหีบพันธสัญญานี้อยู่กับพวกเขา ดังนั้นเวลาที่หีบพันธสัญญานี้ถูกเอาไปจากคนอิสราเอลเนี่ยหัวใจของคนอิสราเอลก็ล่มสลายแล้วก็รู้สึกว่า เขาเองปราศจากพระเจ้าแล้วแล้วก็ถูกทอดทิ้งโดยพระเจ้าเอง หลังจากนั้นเรามาดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปแบบนั้นแต่เรามาดูก่อนหลังจากนั้นเนี่ยคนฟิลิสเตียนะ กล้องเปลี่ยนฉากมามาอยู่ที่คนฟิลิสเตียบ้างว่าหลังจากที่พวกเขาเอาหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไปอยู่กับพวกเขาแล้วเนี่ยเขาทำอย่างไรกับหีบพันธสัญญาของพระเจ้าบ้างนะครับ เขาก็เอาหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยไปไว้ที่เมืองอัชโดด ซึ่งเราพบว่าเมืองอัชโดดเนี่ยเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่อยู่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในประเทศฟิลิสเตียเองนะครับนะ ก็เราพบว่า ในเมืองอัชโดดเนี่ยก็มีการนับถือพระรูปหนึ่งที่เป็นพระที่มีความยิ่งใหญ่ในศาสนาของคนฟิลิสเตียก็คือพระดาโกนพระดาโกนเนี่ย ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราค้นพบเนี่ยเราพบว่าเป็นพระที่มีลักษณะครึ่งมนุษย์ครึ่งปลา คล้ายๆเป็นเงือกนะครับนะแล้วก็ที่มากไปกว่านั้นคือเป็นพ่อของพระบาอันเองเลย แสดงว่ายิ่งใหญ่มากคือพระบาอันเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ในหลายๆครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์คนนี้แหละครับพระดาโกนเนี่ยเป็นพ่อของพระบาอันเองเลยนะครับนะแล้วก็มีลักษณะเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปลาซึ่งเป็นเรื่องที่พอจะเดากันได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ชาวอัชโดดเนี่ยเป็นคนที่อาศัยการประมงในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นการเลี้ยงชีพเราจึงพบว่าเขาจึงนมัสการพระที่มีลักษณะที่จะให้ประโยชน์กับชีวิตของเขา อันนั้นเป็นเหตุผลที่คนเราเนี่ย สร้างรูปเคารพขึ้นมาเพื่อที่จะนมัสการ นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าไม่ต้องการจะให้เราสร้างรูปเคารพใดๆเพื่อเพื่อนมัสการเพราะเวลาที่เราสร้างรูปเคารพขึ้นมาเนี่ยเราสร้างรูปเคารพเพื่อจะตอบสนองต่อ เนื้อหนังของเราเองต่อความปรารถนาในฝ่ายเนื้อหนังของเราเองเราอยากจะได้ความมั่งคั่งเราก็สร้างพระที่มีความมั่งคั่งหรือว่าที่จะให้ความมั่งคั่งกับชีวิตของเราขึ้นมาเหมือนคนที่เมืองอัชโดดนี้สร้างพระดาโกนขึ้นมา ที่มีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งปลาเพื่อที่หวังว่าพระดาโกนนั้นจะนำ ผลผลิตทางทะเลจำนวนมากมาให้เขานำความมั่งคั่งในฝ่ายโลกนี้มาให้เขามาตอบสนองเนื้อหนังของเขา แล้วตอนนี้เขาจะได้เห็นว่าจริงๆแล้ว พระเยโฮวาหรือว่าพระยาเวห์ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นพระเจ้าที่อยู่ใต้พระใด เขาเอาหีบพันธสัญญาเนี่ยมาไว้ใน วิหารของพระดาโกนแต่ไม่ได้ไว้ในที่ที่สำคัญที่สุด มาไว้ข้างๆพระดาโกนอาจจะมีเหตุผลสองเหตุผลไหมครับที่เขาเอาพระ หีบพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยมาไว้ข้างๆพระดาโกนเหตุผลที่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการจะนมัสการ หีบพันธสัญญานี้ไปพร้อมๆกัน กับพระดาโกนเลย หรืออาจจะเป็นเหตุผลที่สองก็คือเป็นการประกาศชัยชนะว่าพระของอิสราเอลไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระดาโกนที่ช่วยพวกเขาให้เอาชนะคนอิสราเอลได้ และที่สำคัญคืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าพระของอิสราเอลเนี่ยเป็นแค่พระแห่ง เป็นพระบกครับเป็นพระแห่งแผ่นดินเป็นพระที่เก่งในเรื่องของการ อยู่บนบกดังนั้นถ้าเกิดว่ามาอยู่ใกล้ๆพระดาโกนเนี่ยก็คงจะสู้พระดาโกนไม่ได้เพราะมาอยู่ริมทะเลกับพระดาโกนพระดาโกนย่อมใหญ่กว่าเพราะเป็นเจ้าแห่งทะเลพระยาเวเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินก็คงจะไม่มีอิทธิพลไปมากไปกว่าไม่มีอิทธิฤทธิ์มากไปกว่าพระดาโกน และเขาก็ได้พบความจริงตรงนี้ก็คือว่าในที่สุดแล้วพระดาโกนล้มลงมาถึงสองครั้ง ครั้งแรกในวันแรกไม่เกิดอะไรขึ้นครั้งแรกในวันแรกที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาน่าจะรู้ตัวตั้งแต่วันนั้นที่พระเจ้าทรงเตือนพวกเขา แต่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เป็นอะไรที่ประหลาดมากที่มันจะมีอะไรบังเอิญขนาดนี้เพราะรูปปั้นพระดาโกนคงไม่ใช่รูปปั้นเล็กๆนะครับนะ ก็ล้มลงมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็นึกว่าบังเอิญเขาก็เลยตั้งขึ้นมาใหม่หลังจากนั้นปรากฏว่าพระดาโกนล้มลงมาครั้งที่สองอันนี้ไม่ใช่บังเอิญแล้วเพราะว่าแขนหักขาหักด้วยใช่ไหมครับนะไม่มีขาขอบคอไปเป็นรูปเหมือนกับ ปลานะครับนะแขนคือมือหักลงมา แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นที่ตัวพระดาโกนแล้วก็ก้มลงมาเหมือนกับทำท่านมัสการหีบพันธสัญญาอยู่ แล้วก็เขาจึงรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าเกิดภัยพิบัติท่ามกลางพวกเขาใช่ไหมครับนะ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สอนพวกเขาแม้แต่ เวลาที่เขาพยายามจะลบหลู่พระยาเวห์เขาก็ได้รับบทเรียนบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขาคือปุโรหิตของพวกเขาเนี่ยของพวกเขาเนี่ยในข้อที่ห้าบอกว่าปุโรหิตของพวกเขาไม่ไม่เหยียบ ธรณีประตูอีกเพราะว่าดูเหมือนว่าธรณีประตูเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้พระดาโกนเนี่ยเจ็บปวดใช่ไหมครับนะแล้วเขาก็ย้ายหีบพันธสัญญาออกไป จากพระดาโกนจากวิหารของพระดาโกนเนี่ยไปอยู่ในอีกเมืองหนึ่งนะครับนะก็คือไปอยู่ในเมืองกัตนะครับนะเราดูด้วยกันใน ข้อที่เจ็ดเนี่ยเราพบว่า ของที่ไม่ใช่ของพวกเขาเองเนี่ยแม้ว่าจะแม้ว่าจะดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้ามันไม่เหมาะสมกับเขาเนี่ย ก็กลายเป็นสิ่งที่นำโทษทัณฑ์มาสู่พวกเขาได้ นะครับนะ ถ้าเขาตั้งใจจะนมัสการพระเจ้าเนี่ยเขาจะต้องนมัสการพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ลองจินตนาการด้วยกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคนฟิลิสเตียเหล่านี้เนี่ย นะครับเห็นความยิ่งใหญ่ของพระยาเวห์ที่พระดาโกนเนี่ยก้มหน้าลงมานมัสการแล้วก็ต้องแตกหักต่อหน้าพระยาเวห์แล้วก็กลับใจใหม่เลยแล้วก็ในที่สุดก็เอาพระดาโกนออกไปจากวิหารแล้วก็เปลี่ยนเป็นการนมัสการพระเจ้า พระยาเวห์อย่างอย่างจริงจังเนี่ยผมว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้แน่นอนมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นเพราะว่าคนฟิลิสเตียไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆ หรืออย่างน้อยที่สุดเขาน่าจะนมัสการพระเจ้าแล้วก็คืนหีบพระสัญญาให้ให้คนอิสราเอลเสียแล้วขอโทษคนอิสราเอลแล้วก็เห็นแก่พระสัญญาที่พระเจ้ามีต่อคนอิสราเอลแล้วยอมปรองดองคนอิสราเอลสถานการณ์มันคงจะเปลี่ยนแปลงไป แต่นี่เขาไม่เขาคิดที่จะเชื่อทั้งพระเจ้าแล้วก็เชื่อทั้งพระดาโกนในเวลาเดียวกัน คือไม่ทำลายหีบพันธสัญญาแต่ ก็ไม่ได้ให้เกียรติอย่างสูงสุด ฟังคุ้นๆไหมครับพี่น้อง มีคนที่เชื่อพระเจ้าบางคนในเวลานี้ทำตัวคล้ายๆกับคนฟิลิสเตียในยุคนั้น คือเอาพระเจ้าด้วย แล้วก็ยังมีรูปเคารพอย่างอื่นในชีวิตในเวลาเดียวกันด้วยยังมีพระดาโกนของเขาอยู่ที่ตอบสนองเนื้อหนังของเขาอยู่ที่ที่เขายังรู้สึกว่าเลิกนมัสการพระนี้ไม่ได้ อาจจะไม่ได้นมัสการพระดาโกนในวิหารก็ได้อาจจะเป็นการนมัสการรูปเคารพของตัวเองผ่านทางสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ที่กำลังตอบสนองต่อเนื้อหนังของเขาอยู่ แล้วในเวลาเดียวกันก็เรียกตัวเองว่าผู้ที่เชื่อถือในพระเจ้าในเวลาเดียวกันเองก็เรียกตัวเองว่าผู้ที่เป็นคนที่เป็นลูกของพระเจ้าหรืออยากจะนมัสการพระเจ้าไปในเวลาเดียวกันแต่ว่าไม่ได้มาทั้งใจ ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปซะดีกว่าใช่ไหมครับครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง ต้องเลือกสักทางในชีวิตของเราไม่สามารถเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติพระอื่นไปในเวลาเดียวกันได้เพราะนั่นไม่ใช่หนทางแห่งพระยาเวห์องค์นี้ไม่ใช่หนทางแห่งพระเจ้าองค์นี้พระเจ้าองค์นี้ตรัสว่าถ้าจะรักพระองค์ถ้าจะนมัสการพระองค์ก็ต้องมีพระองค์องค์เดียวเท่านั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคู่บ่าวสาวมายืนสัญญากันต่อหน้าที่ประชุมแล้วบอกว่าผมจะรักคุณ และ อีกคนหนึ่งด้วยผมจะรักคุณและอีกคนหนึ่งด้วยฉันจะรักเธอและอีกคนหนึ่งด้วยมันคงไม่ใช่เรื่องของการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของการ ทุ่มเทชีวิตให้กับกันและกันอีกต่อไปและพิธีแต่งงานนั้นก็จะไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป และจะจัดพิธีนั้นเพื่ออะไร การรับเชื่อพระเจ้าจะไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปถ้าจะบอกพระเจ้าว่าผมขอเชื่อพระเจ้าและผมขอเชื่อพระอีกองค์หนึ่งด้วย มันเป็นไปไม่ได้ที่ที่เราจะขอให้พระเจ้าพระยาเวห์พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเนี่ย จะมาเป็นแค่พระเจ้าอีกองค์หนึ่งในชีวิตของเรา มันเป็นการลบหลู่พระองค์ด้วยซ้ำไปมันเป็นการนมัสการที่นำมาซึ่งการลบหลู่พระองค์ มันไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนคนฟิลิสเตียเหล่านี้ที่ไม่สามารถจะนมัสการพระเจ้าและนมัสการพระดาโกนไปในเวลาเดียวกัน พี่น้องครับ พระเจ้าทรงพิพากษาคนฟิลิสเตียในเวลานี้เนี่ยเพราะว่า ในเวลานั้นปกติแล้วพระเจ้าจะใช้ ในเวลานั้นพระเจ้าจะใช้ผู้วินิจฉัยในการที่จะไปกำราบคนฟิลิสเตียแต่ในเวลานี้พระเจ้า ไม่เห็นใครเหมาะสมหรือบางครั้งพระเจ้าอาจจะเปลี่ยนวิธีการของพระองค์แล้วพบว่ามนุษย์เองอาจจะคิดว่า เขาต้องพึ่งพาผู้วินิจฉัยเสมอไปแต่ตอนนี้พระเจ้าเองเลยคือผู้วินิจฉัยที่เข้าไปในดินแดนของคนฟิลิสเตียไม่ใช่แค่พรมแดนของฟิลิสเตียแล้วต่อสู้กับพวกเขาแต่เข้าไปในใจกลางชีวิตของพวกเขาแล้วก็พิพากษาพวกเขาและกำราบพวกเขาต่อคนอิสราเอลในขณะที่คนอิสราเอลรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้ล้มเหลวในชีวิตแล้ว ไม่มีความหวังอะไรแล้วถูกฟิลิสเตียกดดันถูกฟิลิสเตียข่มเหงแต่ความเป็นจริงแล้วพระเจ้าไม่ได้ทรงหยุดการงานของพระองค์พระเจ้ายังทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์ที่มีต่อคนอิสราเอลเสมอแม้ว่าตอนนี้พระเจ้าไม่ได้ใช้พวกเขาในการที่จะกำราบคนฟิลิสเตียแต่พระเจ้าเองทรงเข้าไปด้วยพระองค์เองพระองค์ทรงเข้าไปด้วยหีบพันธสัญญาของพระองค์พระองค์เข้าไปด้วยการพิพากษาโรคระบาดที่เกิดขึ้นการทำลายล้างที่เกิดขึ้นที่มีต่อคนฟิลิสเตียที่ไม่ได้เชื่อฟังพระองค์ พระองค์กระทำงานของพระองค์เอง อย่าคิดว่าถ้าเราไม่ทำและพระเจ้าจะทำอะไรไม่ได้ ต่อให้เราไม่ทำพระเจ้าก็ทำงานของพระองค์อยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว นั่นเรากำลังพูดถึงในแง่ของการรับใช้พระองค์แต่ในอีกแง่หนึ่งเราพบว่าแม้ว่าชีวิตของเราจะดูล้มเหลว ดูสิ้นหวังดูเหมือนไม่ประสบความสำเร็จ ก็ยังไม่ได้สิ้นหวังครับพี่น้องพระเจ้ายังทรงห่วงใยและรอคอยที่จะกลับมา รอคอยให้เราได้กลับมาหาพระองค์ อีกไม่นานพระองค์จะ ให้เราได้เข้ามาอยู่ในทางของพระองค์อีกครั้งหนึ่งวันนี้พระเจ้าอาจจะยังดูเหมือนห่างไกลแต่ความเป็นจริงพระองค์ไม่ได้หนีไปไหนวันนี้ดูเหมือนว่าพระเจ้าทอดทิ้งเราไปแต่ความจริงพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งไปเราต่างหากที่ทอดทิ้งพระองค์ทั้งๆที่พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราในเวลานั้น วันนี้ตอนที่หีบพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยจากดินแดนอิสราเอลไปเนี่ยไม่ใช่การที่พระเจ้าทอดทิ้งเรา แต่วันที่ทรงอยู่ท่ามกลางเราและเราไม่ได้นมัสการพระองค์นั่นแหละ คือวันที่เราได้ทอดทิ้งพระองค์แล้ว เมื่อเราได้ทอดทิ้งพระองค์ไปแล้วเนี่ยพระองค์ก็จึงทรงสำแดงหรือเตือนสติให้เราเห็นว่าเจ้าได้ทอดทิ้งเราแล้วนะพระองค์จึงทรงทางกายภาพเนี่ยพระองค์จึงทรงแสดงออกมาว่าหีบพันธสัญญาถูกเอาไปจากคนอิสราเอลเพื่อให้คนอิสราเอลมีสติ ไม่ใช่เพื่อจะพิพากษาหรือแสดงออกว่าพระองค์ มีความจงใจที่จะทอดทิ้งพวกเขาแต่เพื่อที่จะให้เขาได้เห็นภาพ ทางกายภาพว่าให้เขามีสติว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยทางจิตใจเนี่ยได้ทิ้งพระองค์ไปแล้วและถึงเวลาที่เขาจะได้กลับใจใหม่แล้วก็กลับมาหาพระองค์ เดี๋ยวเราจะดูด้วยกันต่อนะครับ ในวันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงกลับมาแล้วเนี่ยเราควรจะมีท่าทีอย่างไรต่อพระองค์ครับ